อีก5 นาที gate ปิด
วิ่งชอบอะไรที่คนเยอะแล้วรู้สึกว่าแบบท้าทายอะแย่งชิง ถึงแล้วเลยคุณปอง เสียวๆเลยอะ
อีก5 นาที gate ปิด
วิ่ง
มึงอยากวิ่งหรือมึงอยากซื้อตั๋วไหม นี่แม่นาง แม่นางแต่งหน้า Vlog จ้า
Vlog ช่องคอนเทนต์ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วง Get ready with me นะคะ <laughs> อินเสียงขำเพื่อนในห้องน้ำไม่ต้องไปสนใจนะคะ ตี 4:30ควรจะถึง ซึ่งตอนนี้ยังไม่ออกเลยประมาณตี 4ละตั้งใจเอาไว้มากๆว่าจะถ่าย vlog <laughs> ก็เลยต้องตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่ตี 3ตี 4เพราะฉะนั้นทุกคนต้องดู vlog นี้ให้จบนะคะเพลงปะ
สวัสดีค่ะแล้ววันนี้เราก็จะพาเพนไปหาหนุ่มนอกวงการที่เชียงใหม่นะคะ
อย่ามันต้องตัดออกเนี่ย มาแนะนำตัวเร็ว จัสตินบีเบอร์
สวัสดีครับคือผมไม่เคยบอกว่า
อันนี้เพื่อนคนหนึ่งค่ะแนะนำว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งได้นะแบบไม่แนะนำชื่อเลยนะจะพูดอีกรอบนะคะตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่ เชียงใหม่
อัดคลิปแล้วไดอะล็อกเป็นหุ่นยนต์เลย
เอามือใหม่เนาะ
ไปแล้วครับ
กี่โมงแล้วเนาะ
น่าจะขึ้นแล้วนะ
จะเสร็จแล้วเจอกันที่สนามบินค่ะทุกคน Healing อยู่เหรอ Healing in my healing era อย่าไปยุ่งกับเขาเลยทุกคน ตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่นั่งรอ ตอนนี้เริ่มแสบตานะ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนเลย <laughs> See you in gate ถึงสนามบินเชียงใหม่แล้วนะเจ้า ปุ๊บก็เจ้าเลย อันนี้กำลังดาวน์รถนะคะ เพลงฝากถือดิ First try ไม่มีกล้องอะทำไมเราถึงเลือกคันนี้วะ ไม่มีอะไรเลยอะไร กล้องขี้เกียจสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มีสมาชิกใหม่
เปิดเพลงเดี๋ยวก็ติดลิขสิทธิ์หรอก
สวัสดีครับ
เอาปิดกันปิดกันเอามาสองตอนนี้ก็มีสมาชิกใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
ชื่อ ตัวย่อปอ
เออ มันก็ไม่บอกชื่อกู
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกัน
ไปกินร้านที่ดีที่สุดในเชียงใหม่
ไม่เขาบอกว่าในภาคเหนือเนี่ยเมื่อคืนอะ
ใช่เลยเหรอ
มีชื่อร้านว่าอะไร
มาลี่
มาเล่เป็นร้านอะไรซีฟู้ด yes ไปกันที่ร้านค่ะ
ซ้อมกู
ตอนนี้นะคะอยู่ที่บ้านข้างวัด ตื่นเต้นไหม อันนี้เป็นรอบที่สองที่เพนมานะ ก็
เช็ดกล้องหน่อยไหม
ถ่ายให้หน่อย พออยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพทำไมอย่างนี้
เออเทพสะพานอย่างงี้อยู่เชียงใหม่อะ
อยู่เชียงใหม่ทำไมอย่างนี้
ถึงแล้วนะเจ้า เย็นๆเลยอะ for อีนอฟิน สวัสดีค่ะทุกคน พาไปรีวิวกันดีกว่า อุ้ยห้องน้ำดี เออ เท่ๆเลย หมูกระทะกับพระอาทิตย์ตก
เราทำ react
ดาวเต็มเลย สวัสดีค่ะ Day 2 ตอนนี้เช้าแล้วนะคะ เป็นเวลาประมาณ7 โมง เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกคือสวยมากอะ ฮัลโหล เฮ้ยปั้นมองไกลๆเหมือนใส่คู่กันเลยวะ
อะไร
ไม่ใช่นะ โหทุกคนบอกว่ามองด้วยตาจริงๆอะดีกว่าในกล้องอีกอะฟินอะมานั่งอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ
นั่งห้าง
ที่เขามีให้นะ เพลงแรกนะคะ ยิงมันกรุงมาป้ามาพงแนวเวียงเชียงใหม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตามไป อาหารเช้ามาเสิร์ฟแล้ว ฟินอะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะจ๊ะ เรากำลังจะไปที่ไหนกัน
มันแจ
ม่อนแจม
ม
ที่นี่ที่ไหน บ้านแกะแม่ขิมหรือแม่ริมเราไปดูข้างในกันเลย
ยิ้มอะไรวะ
แล้วพวกมึงดูยมดิเลยยิ้ม
ไม่รู้เหรอ
นี่ขนาดไม่มีอาหาร
โดดกระโดด
อย่าแกล้ง มีโวยวาย ว้าว
ชื่อครีม อาม
ถ่ายรูปให้หน่อย ที่ที่สองของวันนี้นะคะโป่งแยงจังเกิล ชันมาก กลับไหม ตอนนี้ก็กำลังต่อคิวเล่น Jungle Coaster รีวิว เว้ย
มันก็เสียวอยู่นะเว้ย
เสียวๆเลยอะ เรารวมสนุกนะจ๊ะ มาลองกันได้ เอาไป9กะโหลก ให้กี่กะโหลก เต็ม5เหรอของกูเต็ม10
เอา
8หาย เมื่อกี้เดินผ่านนักท่องเที่ยวแล้วทุกคนแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทางขึ้นเหนื่อยมากซึ่ง จริง แนะนำให้จอดข้างหน้านะคะ ถ้ามีที่จอด รอด้วยเพื่อนๆไปเดินข้างหน้าดีกว่าพวกมึงชอบไม่รอกู ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ พวกนั้นมันเดินกันไปนู่นแล้ว โอ้น้องข้างหลังเขาบอกว่า easy bro แนะนำเลยนะว่าถ้าเกิดมากับผู้สูงอายุหรือคนที่ไม่แข็งแรง หรือกลัวความสูงจากข้างบน แล้วก็เดินเถอะ อ๋อรอละ รอละค่ะทุกคน ไม่รู้ว่า vlog นี้คนจะเวียนหัวกันไหมเดาว่า น่าจะเวียนถ้า vlog นี้แบบว่าได้เผยแพร่นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จก็จะมีการซื้ออุปกรณ์ใหม่ๆ เข้ามา เพราะฉะนั้น support คลิปนี้กันด้วยนะคะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ ร้านข้าวซอยนะคะ เป็นข้าวซอยแรกที่ได้กินในเชียงใหม่ในทริปครั้งนี้อุ๊ยเป็นข้าวซอยแบบว่าที่ไม่ได้ตามใครมาเพราะว่า คือยังเช็คอินเข้าโรงแรมไม่ได้แล้วร้านนี้อยู่ใกล้หิวพอดีก็เลยเข้าเลยหิว อร่อยเลยนะคะ ตอนนี้อยู่กับปิงเนาะ ส่วนท่านไปทำธุระ จะไปไฟ อย่าห้ามเรานุชอ๋อเขารักกัน หรือเปล่า เขารักกัน อ้าวตอนนี้ก็อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไร หลังมอ อันนี้คือ ตลาดหลังมอหรือเปล่า เส้นหลังมออะค่ะทุกคน ก็มา <laughs> อะไรเลยวะ กินอยู่ไหนอ่ะอ้าว นู่นสุกี้ช้างเผือกที่ล่ำลือ 20 โต๊ะ <laughs> สมองระเบิดสมองไหลๆเลยอะสั่งเอา take home อุ้ยขอโทษ เหยียบ แล้วไม่พูดอะไรสักคำคิดว่าเหยียบหิน คุณกำลังจะได้กินสุกี้ช้างเผือกรู้สึกไงคะ
รู้สึกว่าถ้
อ๋อดารา
าไม่คุ้ม20คิวที่รอคอยก็
คุณกำลังกินอะไรคะ
ซ้ำได้ซ้ำแล้ว ว่าเจ้าบ่เห็น
กินอะไร
กินไอติมกับขนมปังเนยสด
5 กะโหลกให้เท่าไหร่ ตอนนี้กำลังรอสมูทตี้แตงโมนะคะ จริงๆมีสมูทตี้หลายร้านมาก แต่ว่าที่เลือกซื้อร้านนี้เพราะว่าคนเยอะดี <laughs> ชอบอะไรที่คนเยอะแล้วรู้สึกว่าแบบ ท้าทายอ่ะแย่งชิงอร่อย ก็เดี๋ยวจะรีวิวนะคะ ตอนกิน ตอนนี้กลับมากินที่โรงแรมนะคะ วุ้นเส้นเขาอะมันจะมีความแบบจับตัวจับตัวหนึบๆอะ เปิด vlog ในวันที่3นะคะ ตื่นยัง เมื่อคืนฝันไม่ดีอะค่ะ ตอนนี้ก็เลยแบบกำลัง feel bad อยู่อะนะคะปาท่องโก๋โกหนึ่งรูปไดโนเสาร์ อร่อยเลยเนาะ กรอบๆอยู่ รอประมาณ25 นาทีป่ะ ถ้ามากินกันได้ค่ะ ชีวิต vlogger ที่ไม่มีขาตั้ง มุมแปลกๆนิดนึงนะคะทุกคนทนนิดหน่อย <laughs> ข้าวซอยนิมมานค่ะ อันนี้เป็นข้าวซาเอ้ยข้าวสาวนะข้าวซอยร้านที่สองที่ได้กินในทริปนี้นะคะ พยายามจะล่าข้าวซอยทุกวัน <laughs> มาอาศัยคอนโดเพื่อนรักเป็นเพื่อนไปเรียนอยู่ เดี๋ยวรอกลับมาตอนเย็นเราไปออกไปเที่ยวกัน ตอนนี้อยู่ที่อ่างแก้ว แนะนำสมาชิกใหม่ค่ะ
มามินค่ะ
<laughs> อะไร Puppy fever
หางสวยจังเลยนะคะ มึงไปวิ่ง
ให้ปิงไป
วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว เจ้าของเขามองอยู่
ไหน
ชื่อแคนดี้
มึงรู้จักชื่อเลยเหรอ
ที่ดูไม่ดุ
สวยมาก สวยมาก ฝั่งนั้นเป็นสายไหมน่ารักน่ารักอันนี้เป็นโกดโกด ต้นเมฆโกดวันนี้คนเยอะอะ มันสุก คุมโทนปะเนี่ย เขียวเขียวเขียว เฮ้ย กูก็เขียวเหี้ย
มึงไปของโครงการเลย
ตอนนี้เป็นเด็กแลกเปลี่ยน session
ก็รู้สึก exclude ไหมเพน
ไม่นะ
มึงก็ไปที่ไหนมา
นอกโลก กูไปนอกโลกมา เหยียดเหยียด ขอบคุณค่ะ อร่อยปะ ฮะ
อร่อยไหม กูดูไม่เยี่ยว
พยักหน้าอยู่พยักหน้าอยู่ปกติไม่กินขอบพิซซ่าแต่ว่าวันนี้จะลองกินเพราะว่าดูน่ากินมาก ขำอะไร กินกินกินขำอะไร อร่อยมากเลยอะ อร่อยมากทุกคนแนะนำ ถ้าอยากกินอาหารอิตาเลียนที่เชียงใหม่ แนะนำร้านนี้ชื่อร้านว่าอะไรนะ
ยากแล้วล่ะสิ เจอสเตฟานโน
เออสเตฟานโนลอง search ดูนะทุกคน Take 2 NG ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แพใช่เหรอท่าแพตอนนี้เขาแบบว่า ควันหลงคริสต์มาสเรนเดียร์กระดิ่งกระดิ่งสีม่วงเลยเออจับมือทำ feel แฟน เธอเร็วๆหน่อย พอแล้วบ๊ายบาย ตอนนี้เรากำลังจะไปกินร้านนมที่อร่อยที่สุด ฮะ
นี่จ้า
ไบโออะ โอ้ยอยู่ดีๆก็มีผู้ ขาใหญ่เชียงใหม่นี้อยู่ที่ร้านติ่มนมสดนะคะต้องมองตากันนะ
อร่อยเหมือนเดิม เค็มเหมือนเดิม
มาถึงแล้วค่ะอันนี้ลืมถ่ายที่กินไปไหนอันนี้เลยคอมเมนต์ เต็ม5กะโหลกให้เท่าไหร่
10 กะโหลก
โอ้โห อ่ะคนนี้เต็ม5กะโหลกให้เท่าไหร่ ให้4แล้วกันหอมดิ
จงบอกชื่อเมืองหลวงของสยามมา ให้เสียน
เมืองหลวงของสยามอะนะ
ประเทศไทยมันชื่อ
เร็ว
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
สังคมกดดันอ่ะกูจะเดามาสักอัน
มันไม่ถูกหรอกเพน
มีอะไรบ้างนะรัตนโกสินทร์สุโขทัยอยุธยา
ธนบุรี
ธนบุรีอยู่สักตรงนี้แหละสั้นๆทำไมฟังดูแบบ <laughs> เป็นได้ทั้งอันแรกอันสุดท้ายทุกอันเลย
ตอนนี้เราอยู่ในไหน
รัตนโกสินทร์ อยุธยาอันแรก
อ่ะแล้วอะไรที่สอง
เบียร์เขาตอบ <laughs> มันเธอแบบ <laughs> กูไม่กูแก้ละสุโขทัยอันแรก
อะไรที่สอง
อยุธยา
อะไรที่สาม
กรุงธนบุรีรัตนโกสินทร์
เออ ถูกแล้ว แล้วพระราชาคนแรกของไทย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ตอนนี้ถึง
ฟินฟิน
WTF Waterfall Coffee Camp แล้วนะคะ ไปเดินแอบๆด้อมๆมองๆ
เออชนหน่อยชน
ชน
Cheers.
ปิ๊ง
อย่าตกเด้อเสียวแทนเสียวแทน
ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้วกลัว เราไม่ต้องทุ่มทุนขนาดนั้นเพื่อรูปนะคะทุกคนแค่มาดื่มด่ำบรรยากาศก็พอแล้ว
อืม
คนเมารถอยู่ตรงนี้นะคะแต่ก็ยังจะฟังนิยายตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้านหมูทอดดึกดำบรรพ์ตอนนี้มีแกงฮังเลมาเสิร์ฟแล้วนี่ไฮไลท์มีข้าวเป็นรูปหัวใจรู้สึกได้รับความรักแกงฮังเลนะคะ ไม่อันนี้แกงฮังเล อร่อย กูชอบกินรสชาติแบบนี้
อืม
กูก็ชอบ โทษคนถ่ายนะ จริงกิ๊พักไปด่า ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่แม่กำปอง ถึงแล้วแม่กำปอง แต่หนาวเนี่ย ก็ได้ข้าวซอยมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าเป็นข้าวซอยขึ้นชื่อหรือเปล่า พี่คนขับรถบอกถามเขาว่าแม่กำปองอะไรอะไรคะแล้วเขาบอกข้าวซอยกอยใจ หาดูแล้วกันร้านน้อง ก็เลยอ่ะมาลองดู อืม นี่มันมีความเป็นแบบกะทินมๆอ่ะดูได้จากสีของน้ำซุปนะคะ แต่โดยรวมนัวดิ ตอนนี้อยู่ที่วัดลึกลับลึกลับข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะอุ้ยเริ่มเจอมนุษย์ ไม่ตีเหรอ แรงดีแรงดี ขอถอดใจฉันก่อน <laughs> พอละ ขอเดินลงไปดู แคทดูคาเฟ่ไปหาแมว จับได้ไหมอ่ะ จับได้ไหมอ่ะ จับได้จับ นี่ก็อยู่ที่แคทดูคาเฟ่แล้วค่ะ ทำเสียงตกไปอยู่ด้านหลังใส่ทริปหน้าต้องมีไฮเซฟตี้แล้วตอนนี้เมื่อยมากทางทรหดมาก เดี๋ยวตก มาแล้ว โหตรงนี้รู้สึก ใกล้เดินจุดศูนย์กลางนะคะตอนนี้ เสียวๆเลยโทรศัพท์ถ่ายไปก็ กลัวจะตกไป อยู่ถ่ายกันแล้วกัน <laughs> เร็วสู้ๆรออยู่
ชิวเว้ย
ก้าวผ่านแล้วนะ
ชิวๆเบเบ
ตอนนี้กลับมาที่คอนโดนะคะแล้วก็มาอุ่นของที่เพื่อนทำ homemade ชื่อเมนู
ไข่พิซซ่า ได้เวลาชิมไข่พิซซ่า
อุ้ยมันสุกไปหน่อยเฮ้สุกๆเลยไมโครเวฟมึงหลอกตากู
โฮมมี่ รู้สึกได้ถึงบ้านหลังใหญ่
นี่นะคะก็มากินที่อดิเรกพิซซ่า ร้านเด็ด
ขอบคุณนะ
ตอนนี้เย็นมากรู้สึกเหมือนต่างประเทศเลยอะ มาถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่แล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าวันนั้นตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกในชีวิตของเพนเลย รอบนี้นั่งชั้น2นะคะเพราะว่าชั้น1เต็ม แล้วก็ชั้น2ถูกกว่า ที่เดินไปผิดทางนะคะเอาใหม่
ปิดโลโก้น้ำเร็ว
ตอนเย็นก็มีพี่เขามาทำเตียงให้นะคะ ออกมาน่านอนมาก เรากับเพื่อนจองเป็นชั้นบนชั้นล่างนอนด้วยกันค่ะ
นี่เลยเดี๋ยวกูเป็นพรีเซนเตอร์ให้
พรีเซนเตอร์ อันนี้เป็นวิวที่อยู่ชั้น2นะคะ แอบเหงานิดนึง <laughs> แต่สักพักเพื่อนก็ขึ้นมานอนด้วย ช่วยด้วย ถึงแล้วนะคะ สถานีกลางกรุงเทพถึงเวลาประมาณ6โมงพอดีเลย Vlog นี้เป็น vlog แรกของเพนเลยยังไงชอบไม่ชอบก็บอกได้ในคอมเมนต์นะคะ เจอกัน vlog หน้าค่ะ บ๊ายบาย สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ